อะไรเรา
อะไรแล้วเห็นก็ต้องบอกลูกนาราแล้วคำว่าเออให้กลับตาลูกเอออย่าอยู่เลยเสียชื่อซึ่งลูกนาราก็ไม่น่าเอาไว้นี่
เอาใจไหนไปพูดเรามนุษย์ด้วย
เออ
มีความรู้สึกนึกคิดมีศีลธรรม
มีความรู้สึกนึกคิดมีศีลธรรมหรือไม่รับไหวแล้วอีหน้าพี่เอ็นมันพี่แต่แต่แกหน้าไอ้เอิร์ธมันไม่ใช่พี่สิแล้ว เนอะเนอะเนอะอย่าให้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมานะถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาแล้วจำไว้กันนะจ้าไปเออบอกไอ้โยเอีย หน้าพี่และแต่ว่าไอ้เอิร์ธมันไม่ใช่พี่นะ
เมื่อกันเพิ่ม
ยังเหมือนแรกนู่เนี่ย
อืมแรงว่าเจอ
อ่า
แรงว่า
นี่แรงว่าแรกนู่
ครับ
โอ้ไม่โอ้ย
แต่แรงขึ้น สาวแต่คนนี่ป่านนี้แมวหึง
หึงแมว
หึงแมวครับ
โอ้แมว
กลัวพ่อไม่เอาแมวนี่
อ๋อ
แล้วนั่นยังนับแต่ว่าแมวเหรอจ๊ะนี่ขนาดลูกบุษบามันว่าพี่มันยังหึงแต่หนึ่งเลย
ไม่ อย่าโตดกันเลยบอกคุณเลย
ร้อยอ่ะจ๊ะ
กูเมียเต้นอยู่รบ หน้าอึ้งพี่
โอ้นี่ไง
เหตุการณ์ภายในบ้านของผู้กองดาราจะเป็นไปอย่างไรนั้นท่านผู้ชมที่เคารพครับเราจะพาสายตาของท่านมาพบกับอรดีผู้ซึ่งเป็นคู่หมั้นของผู้กองดาราเมื่อทราบข่าวการกลับมาของผู้กองติดตามชมครับ
นี่ชื่ออรดีมีปิติปราบปลื้ม
โอราดีมีปิติปราบ
นึกอยู่ไม่ลืมถึงผู้กองนารา
ขอมาให้เลยมาผู้กองนารา
เหตุการณ์ยังเตือนเมื่อเดือนสิงหา
โอนาน้องนะบอเดือนสิงหา
คุณแม่เข้ามาสู่ขออรดี
ว่าเขามามาสู่ขออรดี
เพราะความรักใครและมันไม่สมศรี
ว่ารักใครมันไม่สมศรี
จนมาบัดนี้ละหนึ่งปีกว่ากว่า
ว่าบัดนี้มาหนึ่งปีกว่ากว่า
นี่ก็เป็นเวลาสามวันแล้วที่ออนได้กลับมาจากต่างประเทศนะคะเมื่อออนได้กลับมาถึงบ้านวันแรกคุณแม่ก็ได้บอกข่าวดีกับออนว่าผู้กองนาราเขาได้ย้ายกลับมาประจำอยู่ที่กรุงเทพแล้วออนดีใจจริงๆแต่ออนยังไม่ได้ไปเยี่ยมผู้กองเขาหรอกเพราะออนอะมัวแต่สันๆกับเพื่อนๆอยู่ วันนี้ออนว่างอยู่พอดีคิดว่าออนจะไปเยี่ยมผู้กองเขาสักหน่อยถ้าออนแสนจะคิดถึงคิดถึงและอีกอย่างออนต้องการจะไปถามผู้กองว่าเขาน่ะพร้อมจะแต่งงานกับออนเมื่อไหร่เพราะเราได้มั่นหมายกันไว้เนี่ยก็เกือบเป็นสองปีแล้ว และแต่งตัวเสื้อผ้าราคาแสนเพื่อเยี่ยมแฟนคนดังนั่งรถเฟียต รองเท้านั่งสร้างตัดจากโซเวียตเพื่อเป็นเกียรติเยี่ยมผู้กองเอ้ยแฟนของออน
บุษบามาอยู่บ้านผู้กองสายตามองไล่คู่แบบดูมิน เขาเกลียดโนรู้ได้จากปลายลิ้นแต่ทั้งสิ้นเกลียดง่ายตายก็ไม่แคร์ ข้าวางตนปรนนิบัติแต่ผู้กองไม่บอกพรองทุกอย่างให้อ้างแอ ตลอดวันคอยอยู่เฝ้าดูแลด้วยรักแท้ที่ตรึงใจ ในพระคุณ นับตั้งแต่บุษบา มาอยู่ในบ้านของผู้กองนี้ รู้สึกว่ามีหลายคนเลยทีเดียว ที่รังเกียจบุษบา โดยเฉพาะคุณนายแล้วท่านไม่ต้องการให้บุษบานะอยู่ที่นี่แม้แต่สักวันเดียว และอีกคนใช้อีกสองสามคนก็เช่นกัน คอยหาเรื่องกลั่นแกล้งบุษบาอยู่เรื่อยเลยทีเดียว แต่โชคของบุษบาอย่างดีที่มีพ่อขุนผู้กองและน้องสาวของผู้กองอีกคนหนึ่งจึงให้ความเมตตากับบุษบาเป็นอย่างดี ทุกวันนี้บุษบาอยู่ที่บ้านของผู้กองก็ทำงานไม่เคยบกพร่องต่อหน้าที่ผู้กองได้มอบหมายให้ บุษบานั้นรักษาความสะอาดห้องของผู้กองและช่วยเหลือป้าเพียรซึ่งเป็นคนครัวอยู่ในบ้านนี้ บุษบาก็ทำทุกๆวันวันนี้ผู้กองไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วบุษบาต้องจัดเตรียมปัดกวาด จัดที่หลับที่นอนของผู้กองให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วค่อยไปลงไปช่วยงานของป้าเพียร
ผู้กองคะ ผู้กองอยู่หรือเปล่าคะ ออนมาเยี่ยมค่ะ เอ๊ะจะอยู่หรือเปล่านะผู้กอง
ขอโทษค่ะคุณมาหาใครคะ
ไปแล้วพี่เราช่วยด้วยใครอยู่แถวนี้ช่วยด้วยไปไปพ้นอย่าไปหลับเลยฉันเลย ไปไปอีหน้าผี
คุณ ดิฉันเป็นคนนะคะไม่ใช่ผีนะคะ
แกไม่ใช่ผีแน่นะ
ก็ใช่สิ ก็เห็นอยู่ชัดๆว่าเป็นคน
แน่นะว่าแกไม่ใช่ผี
เอ๊ะ คุณนี่ ก็บอกแล้วว่าเป็นคนยังบอกว่าผีอีกแน่
แล้วทำไมหน้าตาของแกเป็นอย่างนั้นล่ะ
หน้าตาของดิฉันน่ะเป็นแผลเป็นค่ะ
แล้วแกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
มากับผู้กองค่ะ
ตายผู้กองนะผู้กองผู้หญิงหน้าตาสะสวยตั้งเยอะแยะเอานางหน้าผีมาอยู่ซะบ้านซะได้ นี่เธอผู้กองอยู่หรือเปล่าล่ะ
ไม่อยู่หรอกค่ะ ผู้กองน่ะไปทำงานค่ะ
แหมมาช้าอีกตามเคยอ๋อถ้าเธอมากับผู้กองรู้หรือเปล่าผู้กองเขาซื้ออะไรมาฝากฉันบ้าง
เอ๊ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้กองดิฉันไม่ทราบหรอกค่ะ
อ๋อ ถ้าผู้กองไม่อยู่แล้วก็ทานฉันจะเข้าไปรอผู้กองในห้อง
เออ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ ขอโทษเถอะค่ะ เออ ผู้กองสั่งห้ามเอาไว้ไม่ให้คนนอกเข้าไปยุ่งในห้องของท่านค่ะ
นี่ ทำไมฉันจะเข้าไปไม่ได้ในเมื่อห้องเนี่ย ฉันในเมื่อบ้านเนี่ยฉันจะเข้านอกออกในห้องไหนก็ได้เพราะฉะนั้นแกหลีก
อย่า
อีนั่นน่ะผีเนี่ยเธอภาษาคนไม่รู้เรื่องเลย
คุณนะสิคะ พูดไม่รู้เรื่อง ก็บอกแล้วไง
อ้าวพี่ออนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโส
พี่ออนมาเมื่อไหร่คะ
เพิ่งมาถึงค่ะน้องโส
แล้วนี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็อีนางหน้าผีนั่นสิคะมันหวัดดีกับพี่
คำก็หน้าผีสองคำก็หน้าผีอยู่นั่นล่ะ
บุษบาไปว่าอะไรพี่ออนเหรอคะนี่ พี่ออนคะ ถ้าอย่างนั้นเชิญพี่ออนที่ห้องรับแขกก่อนสิคะ เชิญเลยค่ะ
ก็ได้ค่ะ นี่มึงจำเอาไว้นะอีหน้าผีถ้ากูได้เข้ามาเป็นคุณนายบ้านนี้เมื่อไหร่แล้วก็ มึงอ่ะจะเป็นคนแรกที่กูจะเจตกบาลออกจากบ้านจำเอาไว้
คุณโสคะ
ทำไมเหรอคะ
ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นใครกัน
เป็นคู่หมั้นของพี่นาราเองจ้ะ
เป็นคู่หมั่นของคุณนารา
ใช่ค่ะ
แหมน่าเสียดายผู้กองเป็นคนดี แต่มีคู่หมั่นนิสัยแบบนี้ไม่เหมาะสมเลยค่ะ
นี่บุษบาจ๊ะ บุษบาไม่ต้องไปถือสาพี่ออนหรอกค่ะ แกเป็นคนซื่อบื้ออย่างนั้นเองนะจ๊ะ
เอาล่ะ ไม่ถือสาก็ไม่ถือสา และไม่อยากจะพูดถึงด้วย ว่าแต่คุณโสเถอะ มีธุระอะไรกับบุษบาบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อวันนี้เหรอคะ
ค่ะ
โสไม่มีอันที่จะใช้บุษบาหรอกค่ะ
แล้วคุณโสมาที่นี่ทำไมคะ
อ้าวบุษบาลืมไปแล้วเหรอจ๊ะที่โสพูดวันก่อนค่ะ
เอ๊ะ เรื่องอะไรคะคุณโส
โสจะให้เสื้อผ้าบุษบาใส่บ้างสิจ๊ะ
อ๋อ เรื่องเสื้อผ้า
ใช่ค่ะ
บุษบาไม่ลืมแล้วค่ะ แต่บุษบาคิดว่าคนใช้อย่างบุษบาจะแต่งยังไงก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องใส่เสื้อผ้าสวยๆอย่างคุณโสนี่คะ
นี่บุษบาจ๊ะ ถ้าโสว่างวันไหนอ่ะ โสจะพาบุษบาไปเที่ยวข้างนอก บุษบาชอบไหมคะ
จริงเหรอคะคุณโส
ใช่ค่ะ
คุณโสไม่อายเพื่อนๆเหรือคะที่จะพาบุษบาออกไปเที่ยวอ่ะ
เอ๊ะ แล้วโสจะไปอายใครล่ะคะ ก็ไปกับโสสักอย่างค่ะ
ก็ ก็หน้าตาของบุษบาก็ไม่เหมือนคนอื่นเขากลัวว่าเพื่อนๆของคุณโสจะรังเกียจนะสิคะ
มันไม่ มันไม่เกี่ยวไม่จำเป็นเลยค่ะ โสไม่อายหรอกค่ะ
ดีล่ะ ถ้าหากว่ามีเวลาว่างบุษบาจะขออนุญาตผู้กองเนี่ยจะไปเที่ยวค่ะ
จริงๆเหรอคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เชิญที่ห้องของโสเลยสิคะเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
นับตั้งแต่บุษบาและวิยิ่งนาพี่
บุษบาโอยยิงนาปี
มาอยู่ที่นี่และทำที่เป็นนาย
อ ทีนี้อตำตีเป็นนาย
เจ้ากี้เจ้าการรำคาญไม่อาย
ว่าเจ้าการมารำคาญไม่ให้
ผู้กองรักใครมันจึงได้ใจ
โอรักใครโอมันจึงได้เจย
ตั้งแต่อีนาพี่นี่มาอยู่ไม่พุทธองผู้กองจ้านไม่ได้กล้าพูดเลยนี่ไอ้จ้านเกลียดเกลียดไม่เลยอยู่อะเกลียดปลูเดี๋ยวต้องเรียกเฮ้ยเรียกไปจูมานี่มานี่มานี่วันนี้เราไม่ต้องตั้งมานินตาคนมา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 เอ้ยมึงเกลียดมาอีนาพี่เอ็น
อืมกูเข้าใจเกลียด
มึงไอ้จู
กูก็เกลียดไอ้ตัวนั้น
เออกูว่านี่น้องผู้กองนาราไม่ได้พลาดไม่ได้เฉียดเลยจะไหม
กูตังไม่ได้หลักไปไม่ได้เล่นกูอัน
กูเลยก่อนเอาไปจำตั้งมาลวดเตียงผู้กองนาราป่าไปเล่นพวกเด้ง
กูเล่นฝ่ายข้าวกูเล่นฝ่ายข้าวกูไม่ได้เล่นเลยว่างนี้
เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
แล้วขุดโชคก็ก็รักว่างนี้กับเราก็ไม่เล่หน้าเลยขุดโชค้อันไปเล่แต่อีอีบุตรบ้าหน้า
โอ โอ้
อยู่หน้ามันคลี่แหละมึง
พี่หน้าพี่นั่นแหละ
เฮ้ย
กูเล่นแบบ
เชื่อไหมอ่ะ
ขึ้นแล้วเด้
มึงจะมามาตั้งเป็นเจ้าบ้านมึงแหละแกอยู่มึงแหละมึงแหละ
แล้วก็เราเดินเชี่ยนะเล่ตาเป็นมันเล่โดนไม่ใจได้นะผู้กองมัน
เออ นี่กูกาจีห้าเดือนอย่าผัวมาลงแรกกูต้องไม่เหี่ยวป้าเปล่าวันมึงก็จะเล่ย่อยกูตัว
กูตาตาเป็นเอ็นนี่พี่อันนะ
กูตบไปยอดหนาวข้าวก็วิ่งทัน
นี่ พวกแกกำลังนินทาใครอยู่ยะ
ไม่สวัสดีค่ะคุณนาย
ค่ะ สวัสดีเมื่อตะกี้แกนินทาใครอยู่ล่ะ
ไม่อะคุณนาย
อย่านินทา ไม่ได้ยินไม่ได้นินทาได้ไงก็ฉันได้ยินนี่
ฮะพูดถึงเรื่องไอ้หน้าพี่นะคะคุณนาย
อ๋ออีหน้าผีอีกแล้วล่ะมันชื่ออะไรแกรู้หรือเปล่า
โอ้มันจูจะช่วยปริงอะคุณนายอ่ะ
ชื่ออะไรล่ะ
มันชื่อว่าอีบุตราบาค่ะ
เหรอตายตายหน้าตาเหมือนผีเปรตเชียวแต่ชื่อชื่อสวยเฉพาะพริ้งนี่ ฉันถาม แกหน่อยได้ไหมแกเกลียดมันด้วยเหรอ
โอ้ยคุณนายโอ้จ้านี่เกลียดไม่เดที่ว่าปลื้อเลยว่ายากอีตบมันสักเสียมันได้แรงหัวออกนี่คุณนายอ่ะ
เหรอถ้างั้นก็เหมาะสิฉันจะให้แกตบนางนั่นน่ะพวกแกจะว่าไง
ก็
อืมนี่แต่เรื่องนี้ต้องชี้แพนแล้วเรื่องนี้ชี้แพน
เออ เออว่าเฮ้ยคุณนายเออ
ทำไมล่ะ
ตบได้แต่จ้านไม่ก่อยหัน ผู้กองนารารักมันนะ เอาคุณเอ้ยคุณจ้อรักมันนะ
คุณคุณมัน
ตามกันรักมันนะไม่หันอยู่มันทำไม่หันนะคุณนายเออ
โอ๊ยพวกแกไม่ต้องเป็นห่วงถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ฉันจะรับผิดชอบคนเดียวเอง
จริงเหรอคุณนาย
เออ นั่นได้ไหม
แน่นอนสิ
คุณนายตั้งมาเลย
กูตอนตาเป็นเอ็นดิตาวันก็ตาแหล่
เออ คุณนายตั้งมาเลยต่ ได้
วันนี้เลย
วันนี้เลยอะวันนี้เลย
ใช่บาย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 
กูขึ้นกันแล้วนะอีกอง
เอาละ เมื่อตะกี้อ่ะมันขึ้นไปห้องน้องโสพวกแรพวกแกไปรอมันเชิงบันไดมันลงมาเมื่อไหร่แล้วก็แกจัดการกับมันได้เลยฉันจะดูต้นทางให้เอง
ไป
ถ้างั้นไป
อ่าฉันไปไปไป
ไปไป
เออ
ไปไป
คนใช้ทั้งสามนั้นไม่พอใจบุษบาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่ออรดียุยงเข้า ทั้งสามก็ เหิมน้ำใจ แล้วก็เป็นเวลาเดียวกันที่บุษบาเมื่อได้เสื้อผ้าจากโสระยา ก็รีบกลับไปที่ห้องพักของตน
คุณโสน่าใจดีจังเลยอุตส่าห์ซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้บุษบา ต้องการจะพาบุษบาไปเที่ยวไม่เคยรังเกียจบุษบาแม้แต่นิดเดียว ลองไปใส่ที่ห้อง
อ๋อฟันปลือเดินไม่เล่
นี่เธอ เธอเป็นคนเดินชนฉันเองนะ
กูเดินมาแล้วมึงต้องเละเข้าใจไหมล่ะอีนาพี่
มึงก็โทษอีตอยนะมึงก็โทษนะ
นี่ต้อยฉันไม่อยากมีเรื่องกับเธอนะหลีกไปฉันจะกลับห้อง
กูเล่นไม่ได้ มันเกี่ยวกับเพอเลย
เดี๋ยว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 มึงแหละพวกคุณโจ้ให้เธอพาช่วยช่วยผม
กูได้ช่วยว่ามานี่
เออมึงเอาเลยเลยเดี๋ยว
เอาเลย ต้องปอได้ตอนนี้
อย่าไปยุ่งของฉันนะ
ตบได้
เฮ้ มึงก็โทษกูอีบุญตาบามึงมึงมึงก็โทษกูอะมึงก็โทษกู
แต่ฉันไม่ผิดฉันไม่ขอโทษ
เละเละไม่เป็นเพื่อนมึงเดินชนกูมึงต้องก็โทษกูมึงได้ยินไหมอะมึงอะไรวะมึง
แต่เธอนั่นแหละที่ต้องขอโทษฉัน
ตบเลยตบเลยนะไม่ตาย
เธอเป็นคนเดินชนฉันเอง ป้า เป็นไงบ้างคะป้า ป้า เป็นไงคะ
ไอ้กูปะนี่อ๋อ จะตักหน้าหัวยอนเหรอมาได้มาเอากับกูเด้เราตั้งใจมาต่อหน้ากันดีว่านี่จัดแม่ไอ้ไอ้ที่
ไอ้ช่างไอ้จักมันนะกูด่าไอ้พวกเรา จะพี่แม่มันนั่น
ป้า
เอ้ยไอ้ไรแต่มันพันนี้ทุกสักทีฮะอุบาทกันทุกวันแล้วอ่ะ ลักมาลักมาเว้นใจ เออ ปัดเพื่อมั้งอะเหรออ่ะน้อยปัดเพื่อตรงไหนมั้งอะ
ไม่เป็นไรค่ะนิดหน่อยค่ะป้า
แม่ว่าแม่มึงตาปลามาไม่ทันตายเหรอ ปัดเพื่อมั้งอะเหรอจับตรงไหนมั้งอะ
นิดหน่อยค่ะป้าไม่เจ็บมากเลยค่ะ
แล้วมีเรื่องอะไรกันล่ะเหรออะ
บุษบาก็ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ยพวกนี้มาหาเรื่องบุษบาเองค่ะ
แล้วมันปั่นปลื้อแต่ได้มาหาเรื่องมึงอยู่ตรงไหนอะลูก
บุษบาลงไปจากห้องคุณโส แล้วต้อยเขาแกล้งเดินชนบุษบาและบังคับให้บุษบาขอโทษค่ะ
อ๋อนี่ปลาโรเลยลูกหวายโบนี่มันรังเกียจมึงล่ะโรไม่ตั้งแต่มึงเข้ามาอยู่มัน
แต่บุษบาก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับเขานี่คะ
โรไม่ โตแล้วมึงไม่ได้สร้างความเดือดร้อนแต่ว่ามันเลยเกลียดมึงเหรอตั้งแต่มึงเข้ามาอยู่มึงโรไม่ องค์ของผู้กองมันไม่ได้เข้าไปเลยไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้หลักตังมึงไม่ได้เอานู่นไม่ได้เอานี่ซึ่งมันอิจฉาเลยโหลอันนั้นอันมันเป็นศัตรูกันแล้วกับมึงไม่ได้เลยโหลอย่าไปยุ่งมัน
ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยป้าก็บุษบาเนี่ยไม่เคยไปเอาเรื่องเอาราวกับเขาอ่ะ
มันเปรตนี่บ่นี่มันอุบาทนี่ปันนี้โลไปความตัดคุณ
เออเดี๋ยวป้าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากอยากให้ท่านขุนเนี่ยต้องเดือดเนื้อร้อนใจเลยค่ะเดี๋ยวท่านจะว่าเอาได้บุษบามาอยู่นี่ไม่เท่าไหร่ต้องมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นน่ะ
ไม่ตีลังมันต้องมีเรื่องแล้วโลตีลังมันน่าเรื่องแล้วกันฐานคุณไม่โลเดี๋ยวใจฐานคุณเชื่อโลตีลัง
ป้า
เออมีเรื่องไม่บอกแกเดี๋ยวแกลงโต๊ะเอาแล้วโล
บุษบาจะพยายามเลี่ยงเองถ้าหากว่าเลี่ยงไม่พ้นน่ะแค่สามคนแค่นี้ไม่พอมือบุษบาแม้แต่เสือในป่าบุษบาก็ยังล่าออกมาขายเสียได้นะป้า
เออก็ไม่ได้โลไอ้นี่ฐานคุณแกเป็นผู้รับผิดชอบอยู่แล้วโลไม่พลื้อตะป้าเองป้าจัดการเองไปโลไปแต่แต่ว่าบุตรบ้าไปตานคุณให้ความยุติธรรมอยู่แล้วโลไม่ต้องห่วงไปโลไปไป
มามาค่ะ
เจ็บใจนักกับคุณอมรพูดไรไม่ได้ชอบเลี้ยงไว้ดักหน้าป่านี้พอมาอยู่ไม่นานแต่เลยอ่ะมันไม่ใช่รับใช้นอนแต่แล้วอีน่าพี่เห็นกลางคืนเตียวโค้ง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 มันสี่ชั้น เมื่อนี้ชกตายเสียแล้ว
ไอ้ร้อยเหรอ
อีน่าพี่ตอนนั้นแหละ
ไอ้ ร้อยอ่ะ
ว่านี่ไม่ใจรับใจนอนเสียแล้วเตียวโค้งโค้งเตียวหนังหลักสี่ชั้นที่เป็นหัวใจวายตายเลยบอกให้จันโรเตียว
แล้วมันเที่ยวโค้งโค้งอยู่บนต้นไม้ลูก
มาอยู่บนชานไม่ใช่ชานขี้ข้าเลย
อ๋อที่กว้างอะไรชอกไอ้ตายเลยนี่ ลุยตายโอ่งแล้วมายุ่งเป็นปีๆเลยอย่างพลาดเลยแล้วกล้ารุนไม้เหรอ
จบลักหน้า จบเอามาวายก็พี่พี่
อ๋อพี่พี่เพื่อ เพราะเขาเป็นผู้มีพระคุณต่อลูกเรา
มีพระคุณกับให้ขารถมันกลับไปดีให้ตัง
แล้วไอ้ไปไหนเรา
ถ้ามันล็อกไปเทอยู่
เอามาเรียกแกนี่นี่
เท่านั้นเองนี่ต้องเอาไว้ต้องเลี้ยงไว้ด้วย
เออ แล้วไม่เลี้ยงพลูล่ะลุงนาราพามาเลี้ยงล่ะ
โอ้
ตายขอโทษค่ะคุณแม่
เออวันดีลูก
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
โอ้นี่ลูกก็ละดีมาป่าดอยอะลูก
เพิ่งมาถึงค่ะ
อ๋อ
คุณแม่คะ
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูไม่ยอมนะคะคุณแม่ต้องจัดการให้หนูนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เหลือไปเลยอะลูก
ฮะ
ก็อีนางหน้าผีนั่นสิคะคุณแม่
ปัดเรือ
ไป
มันด่าหนูค่ะ
โอ้แกอยู่บ้านเราเลี้ยงพี่ไว้แล้วเหรอเลี้ยงพี่ดิไว้
ไอ้ร้อยวะ
อีนางหน้าผีมันด่าหนูค่ะคุณพ่อ
ได้ลูกก็ละดีเหรอ
ค่ะคุณแม่
โอ้อีเจ้านี่กันมัน
ฮะ มันได้เรื่องร้อยอ่ะลูก
ก็หนูมาถึงถามดีๆว่าผู้กองเขาอยู่หรือเปล่ามันบอกว่าไม่อยู่หนูบอกว่าถ้านั้นหนูไปรอในห้องมันไม่ยอมให้เข้าไปค่ะคุณพ่อแถมยังด่าหนูด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อได้ลูกนะ
ค่ะด่าแล้วยังไม่พอนะคะคุณพ่อ ยังจะตบหนูด้วยค่ะคุณแม่
อ๋ออ๋อได้เลยยังไม่พอ
ต้องรู้กัน
ค่ะ
ต้องปลูกกัน
ต้องกัน
ค่ะ
เออ
ยังไม่หนำใจมันนะคะคุณแม่แถมเอามีดจะไล่แทงหนูด้วยค่ะ
ฮะ
ถ้าทุกปัญญานะลูก
จริงๆค่ะคุณแม่
อ้าวเร็วคุณอมรถ้าแบบนี้ไม่ได้ถ้าเด็กว่ามันนั้นต้องห้อง
อื ม อื
มันเป็นเจ้าของบ้านเองแล้วที่ทำคนอื่นได้กันทำกับลูกไปฉันแบบนี้ฉันไม่ยอมเด็ก
มอืม เออเดี๋ยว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 ลูกแล้วแล้วพอถ้ามันมันเข้าใจอะไรละเอียดนิดนี่ว่ามาถึงลูกว่าไรเขามั่งที่เขาด่าลูก
เนาะ
หนูไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะ
เห็นถึงด่าเลยเหรอ
ค่ะคุณพ่อ
ว่าร้อยจริงบุตรบานี่
โอ้มันเจ้าห้องมันตื้อว่าต้นรักมันละ
เออ
นั่นสิคะคุณแม่
ด่าเลยยังไม่พอตบ
ตบด้วยค่ะ
เออตบเลยยังไม่พอ
ยังเอามีดไล่แทงด้วยค่ะ
ในในทุกตรงไหนอะลูก
ไม่ถูกหรอกค่ะคุณพ่อหนูวิ่งเสียก่อนค่ะ
โอ้จัดรู้
ใครที่ยืนโบเต้นอยู่ล่ะ
<laughs> จัดรู้จริงลูกไผ่ตึน
เด้คุณอมรนี่เพียงแต่ลูกอรดีคนเดียวไม่ปลื้อถ้าลูกไปตึงลูกคุณนำพันตึงอายเขาไหม
เนี่ย อ๋อ
นะ
ใช่ค่ะคุณแม่
ลูกไม่ว่าเลยก็เลย
ไม่ว่าอะไรเลยค่ะ
ได้แล้วตบตบเลยแทง
ค่ะคุณพ่อ
ถ้าพันนั้นไม่ความวุฒิบานี่ก็แม่ง
โอ้
ใช่ค่ะ
อ่า
มันเชื่อว่ามันเป็นเจ้าของมาแล้วป่ะนี้
อ่า เออมาจากเดียวตา
มันจัดการให้กันนะคุณอมรเรื่องนี้ฉันไม่ยอม
อ่า เอาเลยลูก ที่บุษบาทำไรลูกดูเอ่อด้าลูกตบลูกเอามีดมาจะแทงลูกมีพยานรู้เห็นไหมลูก
มีสิคะคุณพ่อ
ใครกี่คน
มีน้องโสแล้วก็นางคนใช้สามคนค่ะ
อ๋อเมื่อนี้เห็นเหตุการณ์ ทั้งสี่คน
ค่ะ
เอาถ้าพนันวันนี้แหละพอจะจัดการสอบสวนถ้าอิบุษบากับแม่ถึงขนาดนั้นจำเป็นจะต้องลงโทษถ้าไม่พนันไม่ได้
ไม่ยังหวัดดีด้วยนะคะ
ฮะ
ไม่ยังหวัดดีด้วยนะคะคุณแม่
วันดีเลยลูก
คือมันว่าอย่างนี้นะคะอย่าว่าแต่หนูซึ่งเป็นคู่หมั้นเลยค่ะถึงคุณแม่ก็เถอะค่ะถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากผู้กองมันไม่ยอมให้เข้าค่ะในห้องผู้กองอ่ะ
ขนาดกับแมว
ใช่ค่ะขนาดคุณแม่เลยค่ะ
ต้นกวางแหล่คุณอมรต้นกวางแหล่ขนาดกับฉัน
เนี่ยควัง เนี่ยควังอยู่นะ
ต่อไปแล้วทีนี้ต้นต้น ที่ทำเพื่อนี่
อ่านี่จัดการ
ขนาดกับฉัน
ถ้าหากว่ามันกำแพงถึงขนาดนี้เลยจำเป็นวันนี้พอจะสอบสวนและพอจะลงโทษบุษบาถ้าไม่ให้แคทไม่ได้เด็กแบบนี้
ถ้ามันอย่างว่ากับ โอ้
เออเจ้าห้องเลย
มันต้องห้องเลยมัน
ค่ะ
เออเออ
ต้องแม่
ทั้งจองหองกำแหงเลยอ่ะหน้าผี
เออเอาละวันนี้พอจะจัดการลงโทษอีบุษบาแต่จะต้องสอบสวนพยานเดี๋ยวก่อนเอาละ
โอ้ตามเล่ตามตามคนใจตามลูกโซ่เล่ตาม
แหมคุณพ่อจะสอบสวนวันนี้เลยเหรอคะ
วันนี้เลยและลงโทษวันนี้เลยลูกต่อหน้า ลูกเอาระดีเลย
แม่ตายตายค่ะคุณพ่อคะ
อืมใช่เหรอ
คือออนนัดกับเพื่อนเอาไว้นะคะวันนี้ออนลืมขนาดเลยค่ะนี่ก็ใกล้จะเวลานั้นเลยนะคะหนูลาก่อนนะคะคุณพ่อลาแล้วค่ะคุณแม่
เออไปแต่ลูก
คุณแม่คะถึงไม่มีตัวหนูอยู่มีคุณแม่ก็เหมือนมีตัวหนูเลยค่ะถ้ายังไงแล้วก็คุณแม่จัดการให้หนูด้วยนะคะ
โอ้แม่ไม่ยอมอยู่แล้วเรื่องนี้เออต้องให้ใจกันกันแหละ
ค่ะฉะนั้นหนูไปก่อนละค่ะได้เลยค่ะ
จัดการนะคุณอมร
จัดการร้อยอ่ะ
จัดการกับอีบุตรบาและอีนาพี่เอ็น
จัดการเพื่อนู้โจทย์แจ้งความแล้วนี่แล้ว
แล้วนี่จ้านยังยืนอยู่ต่างคน
แล้วจะรู้ไรเขาเล่า
โอ้รู้ได้อย่าตั้งมาได้ยินไหมเออลูกก็มาบอกแล้ววะด่าด่าแล้วตบตบแล้วแทง
เออแล้วจะเชื่อมันเออ
โอ้ลูกไปจ้านนั้นไม่ออกพูดก็จริงเพ่
เอาเอาจัดการจัดการ นู้นเด็กได้ลูกโซ่อย่างมามานี่
พ่อจะใช้เลยโสเหรือคะ
ไม่ใช่เลยลูกแต่พออยากรู้ว่าบุษบากับอรดีเคยหาเรื่องใครก่อน
หาเรื่องอะไรคะหาเรื่องกันเมื่อไหร่คะ
อ๋อเมื่อแต่เช้า
ก็โถยังไม่รู้เลยค่ะ
อ๋อนี่ยังไม่รู้เออไม่รู้ไปลูกไปไป
ใช่ค่ะ
ว่าพลื้อก็ว่า
ว่าบุษบาด่าอรดีและกระตบอรดีและเอามีดมาแทงตอนนั้นแม่เพียรเห็นไหม
เออตอนนั้นเชื่อไม่เห็นค่ะ
แล้วแม่เพียรเห็นตอนมัน
เชื่อเห็นตอนอีจู อีตอยอีอ้อยเทียบค่ะ
ซอยอ่ะ
ลุ่มถือบุษบาคนเดียวค่ะชาติวิ่งมาท่านค่ะ
ฮะ
ชาติวิ่งมาท่านหัวชาติมาท่านบุษบาอยู่ตายบ่นี้แล้วค่ะชาติคนบ่นี้อยู่บนหนังเพมันเหยียบคอลิ้นล้อขาเด้ค่ะ
ฮะ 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 อืมนี่ตอนจะแม่แม่เพียนมาพบมัน
ค่ะ นี่ถ้าชาติไม่มาพบตายเห็นบุษบาค่ะท่านคุณ
อ๋อขอบใจแม่เพียนเลยที่ที่ลูก
แล้วปันนี้กันท่านคุณเออคุณอรดีนั่นแหละค่ะยืนคุมเชิงอยู่
ปันเรือ อ๋อนี่
ค่ะ
เอาราดีด้วยเออขอบใจขอบใจแม่เพียนที่ให้ความสว่างกับฉันเอาเลยบุษบาลูก
ค่ะ
คะ
ในพออยากรู้ถึงความเป็นจริงสาเหตุมันมาหรือข้อมูลมันมาหรือลูก
คืออย่างนี้ค่ะพ่อขุนตอนที่บุษบากำลังจะไปทำงานเอ่อทำตามหน้าที่ของบุษบาอยู่ที่ห้องของผู้กองค่ะ
อ๋อที่นี่อะลูก
ดีคุณอรดีเขาก็เรียกหาผู้กองบุษบาก็ถามว่ามาหาเขา
อ๋อ อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาต้องการพบผู้กอง
อ๋อ
บุษบาก็บอกว่าผู้กองไปทำงานแล้ว
แล้วต่อจากนั้นล่ะลูก
ต่อจากนั้นเขาต้องการจะเข้าไปในห้องของผู้กองบุษบาห้ามเอาไว้ค่ะ
อ๋อแล้ว
แต่เขาก็ไม่ยอมค่ะพ่อขุนเขาต้องการจะเข้าไปอีกแต่บุษบาก็ห้ามเอาไว้อีกค่ะ
อืม คือเขาต้องการจะบุกรุกเข้าไป
ค่ะ
ฉันเหลือลูกการคัดขว้างเอาไว้
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ด่าไม่ได้ตบไม่ได้ตีไม่ได้แทงนะ
ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าอะไรเขา
แล้วต่อจากนั้นลูก
ต่อจากนั้นคุณโสก็มาทันเหตุการณ์พอดีค่ะ
อ๋อได้ระหาไปการไว้
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นเขาก็อาฆาตกับบุษบาเอาไว้ถ้าหากว่าเขามาอยู่ที่บ้านนี้บุษบาคนแรกเขาจะไล่ออกจากบ้านค่ะ
ต่อจากนั้นลูก
บุษบาก็ไปห้องคุณโสพอกลับลงมาอีกที ก็พวกสามคนเนี่ยแกล้งเดินชนบุษบาค่ะ
อ๋อพวกสามตัวนี้ฮะ
ค่ะและก็บังคับให้บุษบาขอโทษด้วยแต่บุษบาคิดว่าบุษบาไม่ผิดบุษบาจึงไม่ขอโทษค่ะ
หลังจากนั้น
จึงเกิดเรื่องขึ้นค่ะบุษบาก็ต้องต่อสู้ป้องกันตัวค่ะพ่อขุน
อ๋อมั่วไอ้สามคนนี้เมื่อความรุมทำลายลูก
ค่ะ
แล้วก็แม่เพียนมาพบเหตุการณ์ตามที่แม่เพียนบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาเลยลูกขอบใจธรรมดายืนตามสบายไปไปปลานุได้มึงไป ยืนยืนยืน ทั้งสามตัวยืน
สามคนค่ะสามคนอย่างขึ้นเดี๋ยวจะจ้างเป็นคนนะจ้างไม่ใจชัดค่ะ
มึงรุมทำลายบุษบาจริงไหม
ไม่ค่ะคุณบุษบาเราคุณอะไรดีโน่ใช่ไม่ค่ะ
จริงนะ
ก็
กูสืบรู้ที่หลังมึงเดือดร้อนนะ
จ้างต่อกันจ้างได้ที่
ฮะพ่อ อีนุยนุยนุยจุง มึงทำไรบุษบามั้ง
ไม่ละที่เป็นกันเนอะ
กูสืบรู้ที่หลังมึงเดือดร้อนนะ
ไอ้จ้างจ้างสิ
ฮะพ่อ อีว่าเสียบ
ฮะ
มึงทำไรบุษบามั้ง ไม่นะ
ไม่กัน
มึงเดือดร้อนที่หลังนะมึงเดือดร้อนที่หลังนะ
จ้างเหยียบข้อ
ฮะพ่อ ตั้งสามตัวมานี่มานี่ก่อน ที่สู้ภัยอาฆาตมาไรกับบุษบาเคยเป็นผู้ชาย
คุณอรดีค่ะ
ได้ยินไหม
ตัดใจจะจัดการให้ฉันไม่ยอม
นี่จัดการอยู่นี่บุษบาลูก ทั้งทั้งที่มันรู้ว่าบุษบาเป็นเด็กผู้กองของผู้กองแต่ไอ้ซ้ำตัวนี้ยังอัปรียังกำแหงมารุมอาทำลายเพราะฉะนั้นจะต้องซ่อนมันแค่ลาดตัดหน้าคนหนึ่งยี่สิบทีไปเลย
อย่าเลยค่ะพ่อขุนเรื่องมันแล้วไปแล้วบุษบาก็
เตยจุย
ให้อภัยเขา
ไปไปทำงาน
ไม่ได้ ไปไม่ได้เลย ไปไม่ได้
ไปได้
ว้า สร้างนี้กี่คนหลวงปู่ปากซ่า
คำสั่งจ้างนี่ว่าไปทำงานนี่
ไปไม่ได้
ไปได้
ไปกับไปได้ขนาดนั้น ว้า
เอาเป็นรักอีนาพี่นี่เลี้ยงอีนาพี่นี่ไว้โตไปอย่าให้มีปัญหาขึ้นภายในบ้านนะถ้ามีปัญหาขึ้นมาแล้วทีนี้กูจะให้ตายโอ้แม่ตาย อย่าพี่นี่ ได้
ไปเลยแม่แก
ไม่ค่ะ
แม่แม่เพียตบย่าน
โทษค่ะ ย่าโต้ตันขึ้นเลยค่ะเดี๋ยว
เรียบร้อย
ไม่ไอ้หมอนู่นมันไปแล้วมันอย่างนั้นหน้ามารอลินลากย่านค่ะ
โอ้โห นี่แกกู
ค่ะ
อีตบส่งมือไป
ค่ะ
เมื่อ
จะจำบันนี้ตั้งพอดีตันกุ้นนั้นมาพอดี
โอ้โห เอาเลยแม่เพียรนะ
ค่ะ
แม่เพียรก็คงเข้าใจดีนะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะไอ้โบ้นี้มันตั้งข้อรังเกียจบุษบาแล้วค่ะตุ้มชาตินี่วังไม่ใช่ใครตั้นนั่นต่างคุณเนอะ
อ่านี่ แต่วันนี้แม่เพียรจะต้องระมัดระวังให้ใกล้ชิดตั้งนิดนะ
ค่ะ
แล้วลูกบุษบาก็เหมือนกันลูกนี่ลูกเข้าใจไหมที่พวกนี้กำลังตั้งตัวเป็นศัตรูกับลูกเพราะเหตุไรเพราะไม่ความว่าเมานี้มันอัปรีโมเปรตจะมาหนูที่นี่คนเลวยอมใจจ้าคนดีแต่ว่าลูกก็ความดีลูกนะลูกทำไว้ตาลูกวันหนึ่งจะต้องชนะพวกกับปีนี้เออ
ค่ะพ่อขุน
เอาเลยลูก
ค่ะแต่ว่าตามคุณนะคะอ่าช่วยให้ความยุติธรรมกันค่ะ
โอ้แม่เพียนไม่ต้องห่วงมีเรื่องไรนะก่อนอื่นจะต้องมาบอกฉันเป็นคนแรก
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ อ่า
บุษบาขอบพระคุณมากค่ะพ่อขุน
อ่าทีนี้เนี่ยลูกพอจะให้กติเตือนใจไว้สักคำลูกนะลูกจะอย่างไรก็แล้วแต่แต่ลูกยังต้องการคนดีอยู่เสมอ สรุปแล้วคนดีอย่างผีเป็นที่ต้องการของลูกลูกเออไปไป
ไปไปลงไปไปตามหาแล้วลงไป
เข้าไปพักผ่อนตามสบายเออ โอ้ ศัตรูไปหน่อยเกิดขึ้นนี่ระหับยากเหลือเกินแล้วเมียเองแล้ว โอ้แต่วันนี้พวกมาปล่อยยางกับนี่มันกี่บานี่เราชวนไปโรงพยาบาลก็ไม่ไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในบ้านของท่านขุนนมรนั้น หาได้ยุติลงแต่เพียงเท่านั้นไม่ อรดีเมื่อออกจากบ้านก็รีบมุ่งตรงไปยังที่ทำงานของผู้กองดาราบอกให้ผู้กองดารานั้นได้รับทราบถึงการที่มีเรื่องกันภายในบ้านผู้กองดาราเมื่อรู้เรื่องก็รีบกลับบ้านก่อนเวลางานเลิกเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชมครับ
ไปไหนกันหมดเนี่ย อยู่กันยังไงภายในบ้านปล่อยให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้
อืมอ๋อลูกนะ
ครับ
นี่ซอยแกกลับก่อนหาเลิกเลยลูก
นี่คุณพ่ออยู่ภายในบ้านเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอครับเนี่ย
อืม